สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ครับเมื่อวานนี้นะฮะราคาก็วิ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับโดยเฉพาะราคาทองคำนะครับหลังจากที่มีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่าเมื่อวานนี้มีการประกาศอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการประกาศอะไรที่สำคัญที่ส่งผลต่อ US ดอลลาร์รวมถึงราคาทองคำและสินทรัพย์อื่นๆด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะผมขอย้อนกลับไปในช่วง 1:15 นะครับมีการประกาศตัวเลข ADP Nonfarm นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ADP นะครับต้องบอกว่าคาดการณ์เนี่ยมันบอกว่าจะออกมาแย่ลงนะครับครั้งก่อนอยู่ที่ 267K คาดการณ์อยู่ที่ 228K นะครับแต่ว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยออกมาถึง 497K นะครับจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ประกาศออกมาปุ๊บราคาทองคำนะครับจากที่ขึ้นอยู่ดีๆช่วง1ทุ่มเนี่ยนะครับก็ได้มีการขยับปรับตัวทิ้งลงมาเลยนะครับทิ้งลงมาเกือบจะถึงโลเก่าประมาณ 1,904 1,905 เลยนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาในทิศทาง ที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับก็อาจจะออกมาแย่ลงนะก็คือมีคนตกงานมากขึ้นนะครับส่วนตัวอื่นนะครับอย่างเช่นตัว PMI นะครับอันนี้ PMI เนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่เราจะเห็นว่าเมื่อคืนนี้ราคาค่อนข้างที่จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบประมาณ 1,905 ถึง 1,912 โดยประมาณนะครับหลังจากที่ตัวเลขมันประกาศออกมาแล้วนะครับเพราะว่าช่วง3ทุ่มเนี่ยก็มีตัวตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ออกมาในทิศทางเชิงลบเช่นกันนะครับจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับหลักแล้วตลาดเนี่ยสนใจ ADP Nonfarm นะพอมันออกมาผิดพลาดนะครับก็เรียกได้ว่าช็อกตลาดนะดีขึ้นกว่าของเก่ากว่าคาดการณ์เยอะ US ดอลลาร์มันก็เลยแข็งนะครับราคาทองคำมันก็เลยรูดลงมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขมันขึ้นกลางๆนะครับมันค่อนข้างที่จะแทงกักนะครับมันก็เลยทำให้เราเทรดค่อนข้างยากหน่อยใครที่หวังว่ากราฟมันจะวิ่งเยอะๆช่วง3ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะผิดหวังไปเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่ต้องเสียดายไปนะครับวันนี้วันศุกร์สุดท้าย ของสัปดาห์ครับก็คาดว่าราคาน่าจะวิ่งเยอะนะครับจากการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐที่จะออกมาในช่วง 1 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้มี3ตัวด้วยกันที่น่าจับตามองนะครับก็คือตัวที่1นะครับจะเป็นรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับคาดการณ์เท่าเดิมนะตัวที่2จะเป็นตัว Non-Farm Payroll เลยเป็นการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเลยนะครับคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าการจ้างงานจะลดน้อยลงนะครับครั้งก่อนอยู่ที่ 339K ครั้งนี้อยู่ที่ 225K นะครับซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ ADP Nonfarm ก็คาดการณ์ออกมาแย่ลงเช่น นะครับแต่ว่ามันออกมาดีขึ้นถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยผมให้เป็น2เคสแล้วกัน เคสแรกคือถ้าเกิดว่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาดีขึ้นแบบเมื่อวานนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงแล้วก็ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับแต่ในทางกลับกันเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่า ADP Nonfarm ออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับแต่ว่า Nonfarm จริงๆเนี่ยออกมาแย่กว่าคาดการณ์หรือว่าแย่กว่าครั้งก่อนเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ตัวราคาทองคำเนี่ยนะครับสามารถขยับปรับตัวขึ้นไปได้จากการอ่อนค่าลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับก็ให้ติดตามกันด้วยนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับก็ทางการจีนเนี่ยได้มีการประกาศมาตรการเข้มงวดในการส่งออกแร่ธาตุสำคัญนะครับอย่างเช่นแกลเลียมกับเจอร์เมเนียมเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นแร่ธาตุที่มีผลต่อการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์อุตสาหกรรมต่างๆนะครับรวมถึงสายโทรคมนาคมต่างๆแล้วก็รถ EV ด้วยนะครับก่อนที่จะมีการเยือนกรุงปักกิ่งของทางสหรัฐนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับคุณเจเน็ต เยเลนก็เดินทางไปถึงแล้วนะครับเราก็ต้องดูว่าเขาจะมีการเจรจาต่อรองกันอย่างไรนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการค้าแล้วก็ความสัมพันธ์ในเรื่องของระหว่างประเทศด้วยนะครับระหว่างสหรัฐกับทางการจีนนะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะระหอระแหงมาตั้งแต่ยุคคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนก่อนแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันตกลงกันได้นะครับหรือว่ามันมีทางออกที่ดีขึ้นต่อระบบเศรษฐกิจโลกนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าได้อีกครั้งนะครับจากที่มันแข็งค่าอยู่แล้วนะอาจจะแข็งค่าขึ้นอีกนะครับรวมถึงราคาทองคำอาจจะขยับปรับตัวร่วงลงได้นะครับจากความกังวลที่มันลดน้อยลงนะครับและที่สำคัญราคาทองคำราคาน้ำมันนะครับอาจจะขยับปรับตัวสูงขึ้นได้จาก การที่นักลงทุนมองว่าโอเคเศรษฐกิจโลกมันดีขึ้นนะครับดังนั้น ความต้องการในการใช้น้ำมันในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อวานนี้ราคาก็ลงมาที่ประมาณ 1,902 เลยนะครับแล้วก็ย่ำๆอยู่บริเวณนี้นะครับผมให้2 scenario นะครับ scenario แรกถ้าเกิดว่าราคาทองคำเนี่ยเขาจะกลับตัวจริงๆนะครับมีโอกาสจะกลับตัวในรูปแบบของ invert head and shoulder ได้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังฟอร์มไหล่ขวาอยู่นะครับถ้าเกิดว่าราคายืนเหนือแนวต้านหลักๆเลยนะครับ 1,917 โดยประมาณ 1,924 และ 1,930 ขึ้นไปได้เนี่ยตรงนี้อาจจะมีสัญญาณแข็งขึ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับจาก pattern การกลับตัวแบบ invert head and shoulder นะครับแต่ในกรณีที่วันนี้ถ้าหากว่า ตัวเลขออกมาค่อนข้างดีนะครับ US ดอลลาร์แข็งเนี่ยแล้วราคาทองคำสามารถขยับปรับตัวลงไปอยู่ใต้แนวรับที่ 1,900 และ 1,892 ซึ่งเป็น low เดิมได้เนี่ยนะครับตรงนี้ invert head and shoulder จะโดนทำลายนะครับแล้วก็มีราคาที่มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยนะครับจะปรับตัวลงทำ new low รอบใหม่นั่นเองนะครับก็คาดว่าวันนี้น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับไม่น่าจะไปไหนกระแสข่าวก็น่าจะบวกลบประมาณ 20-30 เหรียญของราคาทองคำนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เรามาว่ากันต่อนั่นเองนะครับว่า หลังจากที่ตัวเลข Nonfarm ประกาศออกมาแล้วนะครับตลาดมีมุมมองทิศทางอย่างไรบ้างเพราะว่าหลักๆแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเฟดเองยังคงส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องอยู่นะเพื่อที่จะทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันขยับปรับตัวลดลงมาเหลือ 2% โดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ยังมีคณะกรรมการเฟดบางท่านออกมาหนุนให้เฟด ทำการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในการประชุมครั้งหน้าด้วยนั่นเองครับโอเคครับก็วันนี้ยังไงผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับคาดว่าช่วง 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยค่อนข้างผันผวนยังไงก็ระมัดระวังตั้ง stop loss money management นะครับแล้วก็พยายามเคลียร์ position ให้ได้ก่อนที่จะปิดสัปดาห์นี้นะครับขอฝากเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ